สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ อากาศชิวๆ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ร้านซิงกโบ น่าจะใช่นะชื่อฉันพูดไม่ผิดนะคะ ดีดินเนอร์ใต้แสงเทียน คนเดียว ร้านนี้จะมี signature อยู่ เมื่อก่อนเขาจะมีอะตอนเนี้ยไม่รู้ว่าสองวันนี้มันหายไปนะคะ เป็นเอ่อรถลากเอ่อดูชีวิตของคนแถวๆซอยเดอะ Dakota House เห็นปะ คนเยอะแยะจอแจวุ่นวาย คนไทยเยอะมาก ที่แปลก็คือร้านอาหารไทยเยอะแต่ไม่มีเจ้าของเป็นคนไทยคนเจ้าของเป็นคนไทยน้อยมากนะคะ ที่เห็นก็จะมีเป็นแต่ชาวจีนหรือชาวต่างชาติ ร้านนี้ ปกติเขาจะชิคมากเลยดูข้างใน อ่า นั่งดื่มนั่งกินชิวๆสบาย ดิฉันอยู่ต่อนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่ง ยังไม่กลับเมืองไทยทำไมถึงยังไม่กลับ <laughs> พอม็อบค่ะ ก็เลยไม่ได้กลับ ก็เลย late อีก ดิฉันเปลี่ยนตั๋วอีกหนึ่งรอบ เอาเป็นว่าเจอกันวันจันทร์ละมั้ง คงจะได้ หรือไม่ก็อยู่ต่อชิวๆเพราะว่าวีซ่าดิฉันยังไม่หมด อยู่ได้แล้วงานดิฉันก็เคลียร์หมดแล้ว เอาเป็นว่าเอ่อ สุขสันต์ตอนเย็นทานข้าวให้อร่อย เจอกัน ค่ะ บ๊ายบาย